ตลอด สิบ ปีที่ผมเข้าเข้าออกออกในวงการอาบอบนวด คลุกคลีระดับลึกทุกมุม ผมได้เรียนรู้หลายอย่าง แต่วันนี้ผมจะยกเรื่องหนึ่งมาให้สังคมรับรู้ ผมสิ้นศรัทธาในคนดัง คนดูดี คนมีชื่อเสียง คนในทีวีนานแล้ว จากสิ่งที่ผมเห็นกับตา บางคนในทีวี คนทั้งประเทศนับถือกราบไหว้ เป็นเหมือนพ่อพระสุดประเสริฐ วางตัวดี ดูดี แต่งตัวดี มีเมียที่ดี ครอบครัวอบอุ่น เป็นที่นับหน้าถือตาของสังคม ถ่ายรายการเสร็จ อีกชั่วโมงเดียว อยู่อาบอบนวด เข้าเส้นทางพิเศษ ลิฟต์พิเศษ เลือกเด็กในห้องสูท ผ่านกล้องวงจรปิดในอาบอบนวด โดยมีเชียร์แขกเปิดใน iPad ให้ดู
แม้แต่อดีตนักบวชชื่อดัง ที่คนทั้งประเทศกราบตีน ถวายที่ดิน ถวายเงิน จะมาเวลาพิเศษคือ สิบถึงสิบเอ็ด โมง โดยเลือกเด็กมาตั้งแต่อยู่วัด ผ่านมือถือ นั่งรถตู้หรูมาเปลี่ยนเสื้อผ้ามา เข้าทางพิเศษ นักการเมืองนี่บ่อยสุดๆ มาเป็นก๊วน มาเป็นสิบ มีคนติดตาม มีเพื่อนๆมา เปิดห้อง วี วี ไอ พี เรียกเด็กทีเป็นสิบคน แทบหมดร้าน มาเล่นไพ่เขย่าไฮโล มาคุยงาน แบ่งผลประโยชน์กัน มาทำอะไรอะไรที่พูดไม่ได้ ขี้เกียจหาคำเลี่ยง เอาเป็นว่าแม่งหมดเลยศรัทธาที่เคยมีอย่างที่เคยเล่า ผมเจอมาทุกแบบละ จ้างผมให้นั่งดูเขากัน จ้างผมให้เอาเด็กให้เขาดู ผมทำมาหมดละ เคยเห็นแม้กระทั่งแขกพาเมียมาด้วย บางคนเมียลงหม้อสุกี้ด้วย บางคนชอบ feel เมียนั่งดูในหนังยังไง ผมเห็นของจริงมาหมด ตลอด สิบ ปีในวงการ มีช่วงหนึ่งผม top form ตอนนั้นไม่โดนแดดเลย กินดี อยู่ดี รายได้ดี เลยดูดี เคยมีแขกชวนผมไปจัดเมียเขาที่บ้าน และแขกคนนั้นเป็นคนที่ออกทีวีโคตรบ่อย
ดารา นักร้อง นักการเมือง คนดัง คนที่มีคนในประเทศนับถือมากๆ ผมเจอมาจนชิน สิ่งที่ผมเห็นมา ผมจะแยกเป็นสองมุมนะครับ เพื่อความเป็นธรรมและความจริง มุมแรก มันชีวิตเขา มันเรื่องของเขา มันเป็นรสนิยมของเขา ที่สำคัญคือ เขาไม่ทำใครเดือดร้อนเลย เขาจ่ายเงิน เขามาซื้อความสุขให้ตัวเองในแบบที่เขาชอบ มุมที่สอง มันทำให้ผมสิ้นศรัทธากับคนในทีวีมากมาย ในจอ ในสื่อ พูดจาดี มีหลักการ มีศีลธรรม สอนคนอื่น ในชีวิตจริงทำตรงข้ามหมดเลย เอาสิ เคสที่ทำผมแบบไอ้เหี้ย กูจะไม่เชื่ออะไร แค่ตาเห็นผ่านจอมือถือ หรือจอทีวี ว่ามันเป็นคนดี คือเคสนักบวชนี่แหละ แม่งเอ้ย วิถานสุดๆ สุดจริง ๆ นอนบนที่นอนให้ผู้หญิงฉี่ใส่หน้า แล้วตัวเองกินฉี่ผู้หญิง ทำไมผมถึงรู้ ตอนนั้นผมเป็นเด็กเสิร์ฟ เขาจ้างผม ห้าร้อย ให้อยู่ดูให้เป็นบุคคลที่สามในห้อง เขาบอกเขาชอบแบบนี้ และคนนี้แหละที่มักจะมาเวลา เก้าโมงบ้าง สิบโมงบ้าง สายสุดก็ สิบเอ็ดโมง จะล็อกเด็กก่อนมาและล็อกตัวผมให้มาดูแลเขา วงการนี้ทำให้ผมรู้ว่าทุกอย่างแม่งมายา สร้างภาพ คนในทีวีไม่ได้แปลว่าเป็นคนดี คนดัง คนออกทีวี ไม่ได้แปลว่าเชื่อถือได้ อย่าเชื่อแค่สิ่งที่เราเห็นผ่านหน้าจอหรือในทีวี วงการนี้สอนให้ผมคิดเป็นครั้งที่สอง สาม ก่อนจะเชื่ออะไร วงการนี้ทำผมสิ้นศรัทธา คนในทีวีในนั้น แม่งคือมายา บทบาท เรื่องที่ผมเล่ามัน ยี่สิบ ปีได้แล้วละ ยุคนี้ไม่น่ามีให้เห็นละ เพราะมี Delivery เลือกในมือถือ เด็กเสิร์ฟถึงห้องไม่ต้องมาอาบนวดละ มิดชิดปลอดภัย เงียบขึ้น บทความนี้ผมจะสื่ออะไร อย่าเชื่อว่าคนในทีวีดีทุกคน อย่าเชื่อว่าคนในทีวีเก่งจริง ๆ อย่าเชื่อหลงเพียงเพราะเขาออกรายการดังเป็นคนดัง เขาก็มนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ต่างจากเราแค่อาชีพ แต่บทบาทหน้าที่เท่านั้นเอง บอกไปจะตกใจ ดาราดังโคตรหล่อ แค่ไปผับก็มีสาวพร้อมกับด้วย ยังต้องมาเที่ยวอาบนวดเลย เคยสงสัยนะ แม่งหล่อขนาดนี้ดังขนาดนี้มาเที่ยวทำไมวะ ตอนหลังๆถึงเข้าใจ อ๋อ เขาไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากเอาชื่อเสียง ไม่เสี่ยง ซื้อแดกจบ ไม่มีปัญหาตามมา คนไทยบางคน บ้าคนดัง คลั่งคนมีชื่อเสียง เห็นใครอยู่ในทีวี ตีความว่าคนดี คนน่าเชื่อถือทันที มีอีกเยอะ ไอ้เรื่องระยำตำบอน วิปริต วิถาน มีอีกหลายคนที่ในจอ คนดี รักครอบครัว อวดลูกอวดเมีย ลับหลังตอกไม่เลือก เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ อย่าคิดว่าออกทีวี อยู่ในจอ ออกรายการดัง แม่งจะเป็นคนดีเสมอไป